4 ความท้าทายธุรกิจยุคหลังโควิด หลังโควิดนะคะ ด้านการตลาดแม้หมดโควิด แต่ธุรกิจยังต้องเผชิญความท้าทายอีก 4 ด้าน 4. กลยุทธ์รับมือหลังโควิดค่ะ 1 เลยที่เราจะต้องท้าทายก็คือเรื่องของความจงรักภักดีต่อแบรนด์ลดต่ำลงค่ะจำนวนแบรนด์หน้าใหม่ทั้งไทยและเทศที่ส่งสินค้าเข้ามาทำตลาดในไทยมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ผู้บริโภคมีตัวเลือกมากขึ้น และสามารถมองหาสินค้าที่ตอบโจทย์ได้ดีกว่า ราคาถูกกว่าได้ไม่ยาก ขณะเดียวกันผู้บริโภคโดยเฉพาะ Gen Z ยังกล้าทดลองสินค้าและบริการใหม่ๆมากขึ้นค่ะ สืบผลมาจากคนเริ่มทำออนไลน์มากขึ้น ผู้ประกอบการใหม่เพิ่มมากขึ้น ทำให้การจงรักภักดีต่อแบรนด์ลดต่ำลง 2. ผู้บริโภคมีความต้องการมากขึ้นและซับซ้อนขึ้น โดยนอกจากคุณภาพสินค้าที่สูงขึ้นแล้ว ยังต้องตรงใจมากขึ้น รวมถึงความคาดหวังการบริการที่ดีขึ้น รวดเร็วขึ้นจนถึงแบบเรียลไทม์ โดยเฉพาะในธุรกิจบริการและธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ 3. การสื่อสารทวีความซับซ้อน ปัจจุบันช่องทางสื่อสารหลากหลายมากขึ้น และต่างมีความเฉพาะตัว กลายเป็นความท้าทายที่ธุรกิจต้องบริหารช่องทางต่างๆ ในเวลาเดียวกันจนหลายรายการพลาด เพราะใช้วิธีสื่อสารเหมือนกันหมดทุกช่องทาง เช่น นำคอนเทนต์ที่ทำเพื่อ Facebook มาใช้บน IG ทั้งๆที่แต่ละช่องทางมีวัตถุประสงค์ในการใช้เพื่อเข้าถึงผู้บริโภคแตกต่างกัน ขณะที่ผู้บริโภคเบื่อหน่ายในการเห็นโฆษณาแบบเดิมๆซ้ำๆ หรือโฆษณาที่ไม่ตรงกับความสนใจของตนเอง ทำให้สูตรการทำโฆษณาในอดีตที่เน้นเรื่องการทำ Reach และ Frequency เริ่มเห็นลดน้อยลงอย่างมีนัยยะ 4. ค่าโฆษณาออนไลน์พุ่งสูงขึ้น กระแสมุ่งสู่ออนไลน์ทำให้เกิดสงครามการแย่งชิงพื้นที่โฆษณาบนสื่อออนไลน์ ที่ใช้ในการเสนอราคาแข่งขันกัน ส่งผลให้ค่าโฆษณาสูงขึ้นเรื่อยๆ ต้นทุนค่าโฆษณาในแต่ละแพลตฟอร์มจึงสูงขึ้นตามไปด้วย กลายเป็นความท้าทายที่ธุรกิจจะต้องบริหารค่าโฆษณาในทุกแพลตฟอร์มให้ได้ประสิทธิภาพ หรือผลตอบแทนจากการลงทุนสูงที่สุด ขณะเดียวกันนะคะ เราก็จะต้องมาปรับกลยุทธ์ที่จะช่วยธุรกิจและนักการตลาดเร่งกระบวนการ Marketing Transformation ในยุค After COVID กันค่ะ 1 เลย Go Beyond CRM เมื่อแบรนด์ Loyalty ลดลงธุรกิจต้องทำ Customer Data Platform CDP โดยพยายามเก็บรวบรวมข้อมูลทุกคนทั้งลูกค้าและผู้ที่ยังไม่เป็นลูกค้ามาที่ Engage กับแบรนด์ในทุกช่องทางทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เช่น เว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์ม POS ด้วยการตามเก็บทั้งการเสพโฆษณา การอ่านคอนเทนต์ และความสนใจในการเลือกซื้อสินค้า โดยเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ที่เดียว เพื่อให้เข้าใจทุกขั้นตอนของ Customer Journey และการสร้างสื่อสารแบบ Personalized Marketing เช่น เมื่อลูกค้าแสดงความสนใจที่จะซื้อสินค้าแล้ว แทนที่จะให้เห็นหนังโฆษณาตัวเดิมซ้ำๆ อาจเปลี่ยนมาเป็นการสื่อสารเป็นแบนเนอร์ เน้นเข้าใจง่าย แล้วพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นเพื่อปิดการขาย นอกจากนี้ยังสามารถต่อยอดไปสู่ Marketing Automation หรือการทำตลาดแบบอัตโนมัติ ที่สามารถสื่อสารไปยังลูกค้าแบบถูกที่ถูกเวลา เช่น เมื่อรู้ว่าลูกค้ากำลังจะใช้สินค้าหมด ก็ส่งข้อความผ่านทาง LINE OA ยื่นข้อเสนอให้ซื้อสินค้าใช้ต่อในราคาพิเศษ ข้อมูลที่เก็บไว้ยังสามารถนำมาวิเคราะห์สู่การสร้าง segment ใหม่ๆ ไปจนถึงการพัฒนากลยุทธ์การตลาดอย่างมีประสิทธิภาพ และวัดผลได้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำการตลาด สร้างยอดขายและรายได้ที่ตอบโจทย์ธุรกิจ 2. Advertising Technology ใช้ AI คาดการณ์สถานการณ์เพื่อวางแผนซื้อสื่อออนไลน์แบบเรียลไทม์ด้วยข้อมูลจาก CDP และข้อมูลจากภายนอก เพื่อให้การซื้อสื่อแม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมช่วยบริหารจัดการงบประมาณในแต่ละช่องทาง เพื่อเจาะกลุ่มผู้บริโภคได้แม่นยำ ต่างจากการซื้อสื่อแบบเดิมที่ใช้เพียงผลวิจัยและข้อมูลจากสื่อต่างๆ รวมถึงใช้คนเพื่อปรับให้เหมาะสมกับแผนของธุรกิจ 3. การตลาดแบบ Full Funnel ไร้รอยต่อการสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายในแต่ละช่องทางที่ต่างกัน ก็ควรสื่อด้วยข้อความและรูปแบบที่ต่างกัน เช่น TikTok มีความเป็น Entertainment ไม่ควรลงโฆษณาที่มีเนื้อหาอัดแน่นทางการมากเกินไป YouTube สื่อสารด้วย Storytelling ต้องเล่าเรื่องให้น่าสนใจให้ผู้บริโภคดูจนจบ Twitter ใช้เทคนิคการสื่อสารแบบชวนคุย Facebook แชร์เรื่องราวและเนื้อหาที่น่าสนใจ เพื่อเน้นการสร้างมีส่วนร่วม engagement กับแบรนด์ Line OA ตอนนี้แบรนด์ส่วนใหญ่จะใช้ในบทบาทของ CRM โทรทัศน์และบิลบอร์ดใช้เทคนิคดึงดูดความสนใจ บนข้อความที่สั้นกระชับและเข้าใจง่าย นอกจากนี้ธุรกิจยังสามารถนำเอาเทคโนโลยี AI มาประยุกต์ใช้ในการทำคอนเทนต์ ไม่ว่าจะช่วยทำภาพหรือคิดแคปชั่นต่างๆ ช่วยให้สามารถทำคอนเทนต์ได้มากขึ้นในงบประมาณที่น้อยลง 4. New Marketing เจาะตลาดกลุ่มใหม่ๆที่คู่แข่งยังไม่ลงไปเล่น ตัวอย่างเช่นการตลาดภูธรหรือตลาดต่างจังหวัดที่เป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่ของประเทศ การตลาดในสปป.ลาวที่พบว่าผู้บริโภคมีพฤติกรรมนิยมและชื่นชอบบริโภคสินค้าไทย หรือการตลาดกับเกมเมอร์เพื่อเพิ่มโอกาสขยายฐานลูกค้ารองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ขณะนี้นะคะ บริษัทหลายผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตลาดและการ transform สู่ยุคดิจิทัล ต้องเตรียมเปิดตัว Martech Refinery และเทคโนโลยี CDP แบบใหม่ เล็งขยายความควบซื้อกิจการธุรกิจต่อยอดธุรกิจทั้งในและต่างประเทศในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ หลังที่ผ่านมาได้วางระบบ CDP ร่วมกับใช้ระบบ AI เพื่อวางแผนการซื้อโฆษณาและติดต่อ Data Partner สร้างฐานข้อมูลองค์กรรวมถึงการทำการตลาดแบบ Full Funnel เพื่อยกระดับให้นักการตลาดและแบรนด์ก้าวผ่านยุค After COVID-19 และเติบโตในตลาดยุค 50 ได้อย่างมั่นคงค่ะ หลังจากโควิดนะคะ เราก็จะต้องมาดูเรื่องของการทำการตลาด มาดูในเรื่องของการที่เราจะปรับกลยุทธ์อย่างไรในเรื่องของการตลาด เมื่อเราเจอปัญหา เราก็จะต้องมาปรับกลยุทธ์ในเรื่องของการตลาดเพื่อที่เราจะได้ไปต่อได้ในโลกออนไลน์นะคะ อีกอันนึงนะคะที่ตอนนี้เอทำอยู่ก็คือเรื่องของ Line OA ค่ะ ใครที่อยากสร้างฐาน Line OA นะคะ Line OA เพื่อที่จะทำให้ปิดการขายง่ายขึ้น สร้างฐานลูกค้าเก่าให้กลับมาซื้อซ้ำ เอมีคอร์สที่ชื่อว่าคอร์ส Line OA สร้างยอดขายด้วย Line OA ให้ปังค่ะ คอร์สนี้จะรวมพื้นฐานทั้งหมดเรื่องของ Line OA การยิง broadcast การปิดการขายผ่าน AI และการปิดการขายผ่านการตอบกลับอัตโนมัติใช้อย่างไร การ broadcast แบบไหนให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ การทำการตลาดผ่าน Line OA ได้อย่างไร คอร์สนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจที่จะสร้างยอดขายด้วย Line OA ต้องคอร์สนี้เลยค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับคอร์สนี้ เอจะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆ เทคนิคดีๆ เรื่องของ Marketing เรื่องของการขาย เรื่องของการเงิน เรื่องของ mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จมาฝากไว้ในทุกๆวันค่ะ ช่องของ Coach A สอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money